น้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ คำอธิษฐานต้องห้าม คิดให้ดีก่อนที่จะเอ่ยขอ ท่านผู้ฟังเชื่อไหมครับว่า การทำบุญทุกครั้งนั้น แทบจะไม่มีใครที่จะไม่อธิษฐานจิตหลังการทำบุญเสร็จ การอธิษฐานไม่ใช่เรื่องที่ผิดบาป หรือขัดกับศาสนาแต่ประการใด ตรงกันข้าม พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ต่างก็ทำบุญและก็อธิษฐานทั้งสิ้น อย่างไรก็ตาม คำอธิษฐานบางอย่าง เป็นคำอธิษฐานต้องห้าม ที่เราทั้งหลายไม่ควรเอ่ยออกมา เพราะอาจส่งผลเสียกับชีวิตของเราได้อย่างคาดไม่ถึง โดยคำอธิษฐานต้องห้ามที่กล่าวมานั้น มีอยู่ห้าคำอธิษฐาน ดังนี้ ลองตั้งใจฟังให้ดีนะครับ เชื่อว่าหลายคนอาจจะเคยอธิษฐานไปแล้วก็ได้ คำอธิษฐานต้องห้ามข้อแรก ก็คือขอให้เป็นคู่กันทุกภพทุกชาติไป หลายคนเวลามีความรัก มีความสมหวัง มีความสุข ไปด้วยกันได้ดี มีความผูกพันกับคู่รัก ก็มักอยากจะให้เขาอยู่กับเราตลอดไป ไม่ว่าภพชาติไหนๆ จึงอธิษฐานจิต ขอให้เกิดมาเป็นคู่กันอีกทุกชาติไป การอธิษฐานแบบนี้มีโอกาสจะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยสวยงามอย่างที่จินตนาการเอาไว้ ตัวอย่างเช่น ในชาติต่อไป เรากับเขาอาจเกิดมานับถือศาสนาคนละศาสนากัน แต่ศรัทธาสูงในศาสนาของตน แต่ด้วยผลของแรงอธิษฐาน ก็จะบีบครั้นให้คนทั้งคู่ต้องมารักกัน แต่งงานกัน แต่สุดท้ายก็อาจกลายเป็นความทุกข์ เพราะความแตกต่างกันทางศาสนา มักนำพาซึ่งความไม่ลงรอยกัน หรือถ้าเรากับเขาเกิดมามีเพศเดียวกัน ในถิ่นที่สังคมไม่ยอมรับ เรื่องนี้ก็จะทำให้เกิดรักร่วมเพศ ที่ต้องคอยตลบหลบซ่อนๆ และมีความทรมานเป็นอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่ทุกคู่เสมอไป ที่จะไม่สมหวัง เพราะเรื่องของการเกิด มันจะเกิดแตกต่างกัน ตามกรรมของแต่ละคนนั้น คำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่สอง คือท่านอธิษฐานว่า ขอให้มีคนรัก มีคนเมตตามากๆ ซึ่งคำอธิษฐานนี้ฟังเผินๆ เหมือนจะดี แต่ความจริงแล้ว คำอธิษฐานแบบนี้สามารถส่งผลให้เรามีคนรัก คนเมตตา และพยายามทำดีกับเราหลายคน จนอาจทำให้เราไขว้เขว หรือทำให้คู่รักของเราไม่พอใจ ซึ่งจะทำให้ความรักที่ดีอยู่แล้ว พังทลายลงได้ หรือถ้าเรากับเขามาเจอกันในตอนที่ต่างคู่ ต่างก็มีคู่ครองอยู่แล้ว คำอธิษฐานที่เคยตั้งเอาไว้ ก็จะส่งผลให้หักห้ามใจไม่ได้ แล้วกลายเป็นชู้รัก ที่ทำบาป และทำลายครอบครัวทั้งสองฝ่าย เมื่อเป็นเช่นนี้ ขอแนะนำว่า ควรทำความสัมพันธ์นั้นให้เป็นไปในทางสูง คือเปิดเผยให้คู่สมรสของอีกฝ่ายทราบ และวางความสัมพันธ์ไว้ในฐานะกัลยาณมิตรของกันและกัน รวมทั้งของครอบครัวอีกฝ่าย เป็นคุณลุง คุณป้า คุณน้าคุณอาที่น่ารัก เป็นเพื่อนของพ่อของแม่ที่น่าสนิทสนม ไม่มีทางพัฒนาต่อไปในทางโลกิยารมณ์ หรือหากเห็นว่าเปิดเผยไม่ได้ ก็คบกันต่อไป แต่ต้องมั่นใจตัวเองว่า ไม่ใช่ในเชิงชู้สาวหรือชู้ทางใจ แต่เป็นได้แค่เพื่อนสนิท คู่คิด มิตรที่ปรึกษาเท่านั้น กล่าวคือ ควรเป็นกัลยาณมิตรของกันและกันแค่นั้น อย่าผูกพันจนเลยเถิด เป็นหนึ่งมิตรชิดไกลแค่นั้นพอ แถมยังผิดศีลข้อสาม ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเดือดร้อนในชีวิตประจำวัน เช่นเดือดร้อนในใจของตนเอง ที่ต้องคอยรู้สึกผิดอยู่ในใจ เดือดร้อนใจที่ต้องระมัดระวัง ความสัมพันธ์ที่ผิดปกติ เดือดร้อนใจกลัวว่า หากถูกจับได้ไล่ทัน ชีวิตจะตกอยู่ในห้วงอันตราย และเดือดร้อนใจ ว่าหากถูกจับได้ ภัยอันใหญ่หลวงจะตามมา ทำให้คู่ชีวิตต้องพัง อีกทั้งยังทำให้เดือดร้อนใจว่า จะเสื่อมเสียเกียรติคุณ ชื่อเสียง และหาคู่ที่ทำโรคอันตรายมาให้ ซึ่งจะเดือดร้อนใจอีกว่า จะต้องแบกทั้งโรคและโลกอย่างทุกข์ระทมไปยาวนาน แถมยังส่งผลเสียในอนาคตอีก คือจะไม่มีความสุขกับการครองชีวิตคู่ อันอาจถึงแก่การหย่าร้าง ส่วนคำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่สามคือ ได้อธิษฐานว่าขออย่าให้เจอกันอีกเลย เวลาที่เราโกรธเกลียดใครบางคน คนส่วนหนึ่งมักจะอธิษฐานแบบนี้ ซึ่งเป็นการอธิษฐานที่ตั้งอยู่บนจิตที่มีโทสะแฝงอยู่ หรือพูดได้ว่า เป็นจิตที่ผูกความโกรธเอาไว้ ซึ่งจะไม่ทำให้เราห่างไกลจากคนคนนั้น ตรงกันข้าม จิตแบบนั้นจะยิ่งทำให้เราผูกติดกับเขา และมีโอกาสพบเจอเขาในชาติต่อๆไปอีกหลายๆชาติ และด้วยจิตที่ผูกโกรธนั้น ก็จะทำให้ในชาติอื่น เราจะเป็นฝ่ายทำไม่ดีกับเขา ทำให้เขาโกรธ ผูกอาฆาตกับเรา แล้วจะตามจองเวรกันไม่รู้จบรู้สิ้น ทางที่ดี เกลียดโกรธใคร ขอให้แผ่เมตตาให้กับเขา จะดีกว่า สำหรับคำอธิษฐานต้องห้ามข้อที่สี่ คือการทำอะไรก็ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ แม้ความสำเร็จและความร่ำรวยจะเป็นสิ่งที่ใครๆก็ปรารถนา แต่การอธิษฐานขอให้ร่ำรวย โดยไม่กล่าวให้ครอบคลุม อาจทำให้เราหลงผิด ไปทำอาชีพที่ผิดกฎหมาย หรืออาชีพที่ได้บาป แล้วคำอธิษฐานนั้น ก็จะส่งผลให้เราประสบความสำเร็จอย่างมากมาย ในอาชีพที่ผิดกฎหมาย ทำให้เราได้บาปมากมายมหาศาล เหมือนอย่างเช่นเศรษฐีบางคน ที่ประสบความสำเร็จในอาชีพที่ได้บาป เพราะเขามีบุญแต่เลือกอาชีพผิด และสำหรับคำอธิษฐานต้องห้ามข้อสุดท้ายคือ การขอให้ศัตรูพ่ายแพ้และพินาศ คำอธิษฐานแบบนี้ตั้งอยู่บนจิตที่มีความโกรธอาฆาต อยากให้ผู้อื่นล่มจม ถือเป็นจิตอกุศล เราจะได้บาปจากการมีความคิดดังกล่าว และการอธิษฐานเช่นนี้ ไม่ต่างจากการสาปแช่งผู้อื่น ซึ่งจะส่งผลให้เราเป็นคนพ่ายแพ้และพินาศเสียเอง เมื่อได้ฟังดังกล่าวนี้แล้ว ก่อนจะอธิษฐานอะไร ก็ขอให้ท่านผู้ฟังลองใช้สติ พิจารณาให้ดีก่อนเสมอ ลองคิดให้รอบคอบ และรอบด้าน ว่าคำอธิษฐานของเรานั้น จะย้อนมาทำร้ายตัวเองได้หรือไม่ และไม่ว่าจะอธิษฐานอะไรไว้ จะลืมตั้งใจลงมือทำด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญ กับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ